กราบสวัสดีเพื่อนๆอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอต้อนรับสู่ BearBossZa ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่ สถานีรถไฟเวลลิงตันนะครับผม แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวต้องออกจากสถานีก่อน แล้วจะพาไปไหนนั้น ตามมา เดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้เราก็ออกจากสถานีเวลลิงตันเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่คาสิโน อยู่ในบอสตันนะครับผม ซึ่งคาสิโนนี้ชื่อว่า Encore นะครับ เป็นสาขาที่มาจากทางลาสเวกัสนะครับผม เป็นคาสิโนที่เป็นแบบ five star นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกันนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนในการเดินทางมานะครับผม เมื่อมาถึงสถานีเวลลิงตันเรียบร้อยแล้วก็ออกจากสถานีมานะครับผมก็ให้เดินจาก ตรงจุดนู้นนะครับผมเดินผ่านมาเรื่อยๆเลย มายังจุดตรงนี้ ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีรถบัสที่อยู่ตรงนี้ มีรถบัสอยู่ตรงนี้ แล้วเราก็คอยรถบัสส่วนรถบัสฝั่งตรงข้ามจะเป็นรถบัสของพนักงานนะครับผมหรือ employee ที่จะไปทำงานให้กับคาสิโนทางฝั่งนู้นนะครับ เนี่ยครับรถมาแล้ว แล้วก็ให้ดูป้ายข้างหลังด้วยนะ ป้ายข้างหลังเขาจะบอกว่าไปที่ Encore นะครับผมเป็น inbound เห็นไหมสักพักหนึ่งเขาจะเปลี่ยนด้านหลังว่า Encore นี่เห็นแล้วเนาะ ต้องสังเกตด้วยนะครับ เพราะว่าเขาจะมีรถบัสอีกสายหนึ่งด้วยที่ไปที่เมลเดนนะครับ ผมต้องระวังให้ดีด้วยนะครับ เวลาจะไป เดี๋ยวพาขึ้นไปดูเลยแล้วกันนะครับผม ครับผมแล้วที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือภายในรถบัสที่จะเดินทางไปยังคาสิโน Encore นะครับผมโดยภายในเนี่ยก็จะมีการเว้นระยะห่างเป็น Social Distancing นะครับผมแล้วก็จะมีการให้นั่งแบบเว้นเบาะนะครับ แล้วข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับผมในการที่เราจะใช้บริการรถบัสของทางคาสิโน Encore นะครับผมเราจะต้องสวมใส่แมสก่อนขึ้นรถเสมอนะครับผม Mask must be worn in this vehicle at all time.
ตรงนี้ถ้าสิงโตทักทายเขาจะมีเขียนเลยว่า Please sit here.
อีกทั้งนะครับในส่วนของการเดินทางนะครับโดยโดยสารรถบัสเนี่ยจะใช้เวลาเดินทางประมาณนะครับ 15 นาทีนะครับผม
มาถึงแล้วนะครับผมส่วนเวลาที่ใช้ในการเดินทางก็จะอยู่ประมาณ 5 นาทีนะครับก็จะมาถึงแล้วคาสิโนอันนี้เป็นทางเข้านะครับ
ก็จะไปถึงยังทางเข้าของทางคาสิโน Encore นะครับ ส่วนจุดที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือจุดด้านหน้าของทางเข้านะครับผมตอนนี้เข้ามายังด้านในเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวจะอยู่ทางหน้าทางเข้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะลงจากรถแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราลงจากรถกันละตอนนี้มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเดินออกเลย อันนี้ก็ลงมาถึงตรงหน้าทางเข้านะครับผมเดี๋ยวให้ดู ตรงนี้จะเป็นส่วนของหน้าทางเข้านะครับผม มีสิงโตรอด้วย มาถึงแล้วด้านหน้าของทางเข้านะครับ ตรงนี้ผมพามาดู นอกจากทางเข้าแล้วทางที่กำลังจะเดินทางมาก็จะมีประดับประดาต้นไม้อย่างนี้ด้วย แล้วก็มีแฟลกของเขา
นอกจากที่คาสิโนที่มี hotel อยู่แล้วเนี่ย โดยรอบของตัวคาสิโนเองก็ยังมีการตกแต่งประดับประดาด้วยดอกไม้นะครับผมมีการตกแต่งสวนโดยรอบพื้นที่เลยนะครับ อีกทั้งด้านหลังของทางคาสิโนนะครับผมก็ยังมีการตกแต่งด้วยสวนนะครับ ซึ่งตรงสวนเนี้ยจะติดกับทะเลนะครับผม ซึ่งเป็นจุดถ่ายรูปหรือจุดชมวิวที่สวยมากเลยนะครับ
แล้วก็ในส่วนของคาสิโน Encore นี่นะครับผมเปิดมาแล้ว กว่า 1 ปีแล้วนะครับผมตั้งแต่ปีที่แล้วก็คือ 2019 นะครับผมจนถึงปีนี้ก็ 2020 ก็ประมาณ 1 ปีแล้วนะครับผม แล้วในส่วนของวันนี้นั้นนะครับผมก็คือวันอาทิตย์ที่ 12
July ครับผม
ก็เป็นวันแรกที่ทาง Encore นะครับกลับมา Reopening อีกครั้งหนึ่งนะครับผมหลังจากมีสถานการณ์โควิดนะครับผมวันนี้จึงเป็นวันแรกที่มีลูกค้าเข้ามานะครับผม แล้วส่วนข้างในจะเป็นยังไงนั้น ถ้าอยากรู้ ก็ติดตาม EP ต่อไปนะครับ <laughs> เดี๋ยวยังไงจะพาเข้าไปดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ส่วนวันนี้ผมต้องขอลาไปปฏิบัติหน้าที่ก่อนนะครับผม เพราะว่างานสร้างเงิน เงินสร้างได้ทุกอย่างเลยครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมอยากรู้ว่าต่อไปจะมีอะไร ก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับผม กดติดตาม อย่าลืมนะ กดเลย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่าในบอสตันนะครับมีอะไรบ้าง ก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปเก่าของผมได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะ ถ้าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์ได้เลย แล้วก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย